โครงการนโยบายคนไทยห่างไกล NCD ของกระทรวงสาธารณสุข มุ่งลดจำนวนผู้ป่วยโรคไม่ติดต่อเรื้อรังรายใหม่ เช่นโรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง โรคไตเรื้อรัง และลดความรุนแรงของการเจ็บป่วยในผู้ป่วยรายเก่า ด้วยการส่งเสริมให้มีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพให้เหมาะสม โดยเฉพาะในกลุ่มสมณสงฆ์ที่เลือกการขบฉันไม่ได้ ซึ่งอาจเป็นต้นเหตุแห่งการเจ็บป่วย และจากข้อมูลของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ พระสงฆ์ทั่วประเทศมีจำนวนกว่า 290,000 รูป ส่วนใหญ่เป็นพระสงฆ์สูงอายุ 60 ปีขึ้นไป และมีพระสงฆ์ที่ป่วยด้วยโรคไม่ติดต่อเรื้อรังอีกเป็นจำนวนมาก โดยโรคที่พบมากที่สุดคือโรคความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน ความผิดปกติของฟันและโครงสร้าง การติดเชื้อของทางเดินหายใจ และเนื้อเยื่อผิดปกติ รวมถึงพระสงฆ์อีกจำนวนหนึ่งเป็นโรคอ้วน ขณะที่สาเหตุของการมรณภาพส่วนใหญ่ มาจากวัยชรา หัวใจล้มเหลว โรคความดันโลหิตสูง โรคสมองเสื่อม ซึ่งโรคเหล่านี้มักเกิดจากปัจจัยเสี่ยงโดยเฉพาะการฉันภัตตาหารที่ไม่สมดุล เช่นหวาน มัน เค็ม ขาดการบริหารขันธ์ หรือว่าการออกกำลังกายของพระสงฆ์ โดยการเดินบิณฑบาต เดินจงกรม กวาดลานวัดเป็นต้น และขาดการตรวจสุขภาพเป็นประจำ
เรื่อง NCD เนี่ยทำแล้วได้บุญมาก ได้บุญอย่างไร ผมก็บอกว่าท่านก็บอกว่าได้บุญเพราะว่าสามารถช่วยผู้คนได้มากกว่า ก็มีคำถามว่าถ้าคนเป็น NCD ทั่วประเทศแล้วจะทำยังไง ผมก็บอกก็ไม่ได้ทำยังไงก็รักษาให้หาย วันนี้เรากำลังจะรักษา แนะวิธีการบริโภคอาหาร โดยเฉพาะอย่างยิ่งคาร์โบไฮเดรต ต้องบริโภคให้เพียงพอหรือพอดี บังคับตัวเองให้บริโภคคาร์โบไฮเดรต อย่าให้เกิน 20% เราคิดจากอะไรคิดจากพลังงานที่ใช้ต่อวัน ไม่ให้เกิน 20% ส่วนอื่นก็จะเป็นโปรตีนเป็นไขมันจะให้เกิน แต่สำหรับคนที่น้ำหนักไม่เกินเนี่ยก็บริโภคได้ไม่เป็นไรนะครับ จะลดคนป่วยตรงนี้ได้ และอสม.ล้านกว่าคนเนี่ยก็ช่วยกันรณรงค์เต็มที่ เพราะเราก็ตั้งเป้าหมายว่า 50 ล้านคนในปีงบประมาณนี้ และอสม.จะได้รางวัลนะครับ รางวัลคืออะไรบ้าง วันนี้รัฐบาลก็จะทำกฎหมายให้อสม.มีความมั่นคง รางวัลที่จะได้รับเอาเงิน ฌาปนกิจสงเคราะห์มาใช้ก่อนผ่านธกส.รางวัลที่จะได้ รางวัลในเรื่องของการตรวจสุขภาพร่างกาย หรือรางวัลในด้านอื่นๆ ในเรื่องของ NCD ก็ควรที่จะม้วนกลับมาเป็นของขวัญให้กับอสม.
ดังนั้นกระทรวงสาธารณสุขโดยกรมควบคุมโรค กรมการแพทย์กรมอนามัย จึงร่วมกับสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ จัดโครงการขับเคลื่อนพระสงฆ์ปลอดโรค NCD สุขภาพดีทั่วไทย สร้างกลไกการดำเนินงานให้เอื้อต่อการดูแลสุขภาพพระภิกษุสงฆ์ในระดับพื้นที่อย่างเป็นระบบ โดยมีพระคิลานุปัฏฐาก พระนักเทศน์ที่ผ่านการอบรมจากกระทรวงสาธารณสุข เป็นผู้ขับเคลื่อนการดูแลสุขภาพพระสงฆ์โดยเฉพาะพระสงฆ์อาพาธทั้งการสร้างเสริมสุขภาพ การป้องกันโรค การควบคุมโรค และการจัดการปัจจัยคุกคามสุขภาพของพระสงฆ์ส่งผลให้พระสงฆ์สามารถดูแลตนเองได้ ให้มีสุขภาพที่ดี สามารถปฏิบัติศาสนกิจได้อย่างเต็มที่ อีกทั้งยังช่วยสื่อสารข้อมูลความรู้ด้านสุขภาพไปถึงประชาชนได้อีกด้วย ณัฐพล นพคุณถ่ายภาพ มินศาสตราคม NBT 11 ภาคเหนือ รายงาน